วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง Drum Machine ที่ชื่อว่า Sitala หรือว่า Sitala ก็แล้วแต่นะครับ ตัวเจ้า Sitala เนี่ยเป็น VST plugin ที่ทำหน้าที่เป็น Drum Machine วิธีการที่เราจะสร้าง track MIDI เพื่อจะทำงานกับ Sitala เนี่ยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ก็คือ คลิกขวาในพื้นที่ว่างๆของ Reaper นะครับ แล้ว insert virtual instrument on new track หลังจากนั้นหน้าของ Effect Browser จะโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Instrument จาก Instrument นี้ผมเลือก Sitala อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ผม double click หรือกดโอเค นะครับ ผมก็จะได้ Option ที่จะให้เราเลือกนะครับ เขาเขียนว่า Build Routing Confirmation แล้วก็มี Output ต่างๆ มากมายเลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ทำแบบนี้ผมจะให้เรามีแค่ Output เดียวก่อนนะครับ ผม no ไปนะครับ จากนั้นเราจะพบว่าบน Sitala นี้มีเสียงของกลองอยู่บนนี้แล้ว ซึ่งอันนี้เป็นกลองที่ชื่อว่า Clean 808 นะครับ หรือ 808 นะครับ ซึ่งนั่นหมายถึง synth ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น synth ของ Roland นะครับ เป็น Drum Machine Classic ของ Roland เราลองมาดูว่าจากบน Sitala นี่เราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ผมจะลองโปรแกรมบน Sitala ให้เราดูกันนิดหนึ่ง ข้อที่ 1 ก็คือผมลองเปลี่ยนชื่อนิดหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็น Sitala 808 นะครับ แล้วก็ผมสร้าง MIDI item ขึ้นมานะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้ว drag ลากนะครับ ผมก็จะได้MIDI item พอผมเลือก MIDI item ตัว Piano Roll ด้านล่างนี้ก็พร้อมที่จะมีชื่อของ โน้ตต่างๆ หรือว่าเสียงต่างๆ บน Sitala เนี่ยปรากฏอยู่บน Piano Roll ตรงนี้แล้ว จากนั้นผมเลือกให้เจ้าโน้ตที่อยู่บนนี้กลายเป็นหน้าตาเป็นข้าวหลามตัดแบบนี้ นะครับ แล้วผมก็โปรแกรมนะครับ กรณีนี้จะเห็นว่าผมมี loop จำนวน 2 ห้องดนตรีนะครับใน Tempo ที่ 120 นะครับ จากนั้นผมจะลองโปรแกรมดูนะครับ เริ่มจากคลิกก่อน ง่ายๆเลยก็คือ เขียนเข้าไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคิดว่าเขียนไม่ได้ อยากจะลองบันทึกเข้าไปดู เราก็เล่นได้ครับบน MIDI นะครับ ก่อนที่จะบันทึก ผมแนะนำว่าให้เช็คให้นิดหนึ่งนะครับว่าเราได้ Record Arm แล้วก็ Monitor ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกขวาที่ Arm สักนิดหนึ่งก็จะดีครับ แล้วก็ เลือก Track Recording Setting เป็น Input Quantize นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็น1ต่อ8 1ทับ8นี่หมายถึงตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ หรือว่า eighth note นะครับ แล้วก็ผมคลิก Quantize Track MIDI Recording แล้วก็ลอง Record ดู ถ้าในกรณีที่เราใช้ MIDI Controller เราก็ต้องเช็คที่ Preferences ก่อนว่า MIDI Controller ของเรานะครับ ได้ถูก Set up อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องย้อนกลับไปดูตอน Set up ของผมนะครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ ถ้าในกรณีที่เรา Set up ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการ enable บวก control แบบนี้ อย่างของผมผมใช้ Panorama P6 นะครับ แล้วก็ขาออกก็เป็น Panorama P6 เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เราไม่มี MIDI controller ทำอย่างไร ไปเมนู View นะครับ แล้วก็เลือก Virtual MIDI Keyboard นะครับ Shortcut คือ Alternate B บน PC แล้วก็ Option B บน Mac นะครับ โอเค ผมกด Alternate B นะครับ เราก็จะได้ MIDI Keyboard แบบนี้โผล่ขึ้นมา ซึ่งเมื่อผมคลิกนะครับ ตัวอักษรคือตัว Z นะครับ ตัว Z บนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ผมกด C บนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นี่เมาส์ผมไม่ได้อยู่ที่คีย์บอร์ดแล้วนะครับ แล้วผมก็พร้อมอัดนะครับ ผมจะลองบันทึกลงไปดูนะครับ โอเค ผมก็ลองบันทึกลงไปโดยการกดบันทึกตรงนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็อาจจะมี metronome ด้วย ผมเลือก metronome ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเลือกว่า metronome จะทำอะไรให้ count in before recording นะครับจำนวนกี่บาร์จำนวน 2 บาร์นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ผมกด record เมื่อสักครู่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เป็นเพราะว่าผมไม่ได้เลือก Virtual MIDI Keyboard เอาไว้นะครับ เสียงก็จะไม่เข้านะครับ ผมจะลองใหม่ให้เราดูนะครับ เราก็พบว่ามีโน้ตที่เราเล่นอยู่ที่นี่โผล่มาอยู่ใน MIDI items อันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น MIDI item อันนี้มีโน้ตดังนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะบันทึกต่อไป เราจะพบว่าตรงนี้นะครับ ตรง MIDI ของเรา มันดันมี take ครับ กลายเป็น take ที่ 1 take ที่ 2 นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ได้เป็นแบบนี้ เราจะทำอย่างไร อย่างที่ 1 ที่เราทำได้นะครับ ให้เราไปที่ปุ่ม arm อีกรอบหนึ่งคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกตรง Record นะครับ ให้กลายเป็น Record MIDI Overdub Replace นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น Overdub Record MIDI Overdub แล้วเขาจะบันทึกลงไปใน item เดิมนะครับคราวนี้เช็คให้เรียบร้อยว่า Quantize ยังอยู่ แล้วก็เตรียมตัวอัดนะครับ อย่าลืมกด Virtual MIDI Keyboard ค้างเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ลองกดอัดดู นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรียบร้อยแล้วเรากลับมาดูที่ตัว MIDI ของเรา จะพบว่าอยู่ในสภาพที่ ถูกบันทึกเรียบร้อยดีนะครับ จากนั้น แบบนี้ผมสามารถที่จะบันทึกต่อได้อย่างเช่น ผมอยากจะได้เสียง snare นั่นคือตัว S บนคีย์บอร์ด นะครับ แล้วผมบันทึกต่อเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราก็จะพบว่ามีเสียงของ snare อยู่ในนี้ นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็พบว่าการใช้ MIDI กับ Sitala นี่ทำได้ง่ายมากๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะบันทึกเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนเข้าไปได้เลยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะเขียน hi-hat เข้าไปอยู่ใน MIDI item ก้อนนี้นะครับ แล้วก็เขียน MIDI note MIDI event หรือ MIDI note เข้าไปในนี้เลยนะครับ ซึ่งผมต้องหาว่า close hi-hat อยู่ที่นี่นะครับ จะพบว่าถ้าเกิดผมคลิกอยู่ที่ขอบตรงน้ำหนักเบา เสียงจะเบานะครับ และเมื่อผมสร้างโน้ตขึ้นมา ดับเบิลคลิกโน้ตขึ้นมา จะเบาเช่นกัน แต่ถ้าเกิดผมคลิกตรงจุดที่ดัง เสียงแบบนี้ เวลาผมดับเบิลคลิกขึ้นมาจะดังด้วย เป็น 127 เห็นนะครับ ผมลบทิ้งก่อนนะครับ ลบทิ้งพวกนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่ กด alternate ค้างไว้ แล้วมันจะกลายเป็นยังลบนะครับ แล้วเราก็ลากลบทิ้งนะครับ ง่ายมากนะครับ ตอนที่เราอยากจะเขียน hi-hat shortcut เป็น Control Alternate บน PC หรือว่า Command Option บน Mac นะครับ แล้วก็เราจะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ คือเป็นพู่กันนะครับ แล้วลองลากดู จะพบว่าเราได้โน้ตทั้งหมดนี้ออกมาแบบนี้นะครับ ผมลองใหม่นะครับ เปลี่ยนน้ำหนักของเขาดู นะครับ แล้วก็ เราจะพบว่าน้ำหนักเปลี่ยนหมดเลยเหมือนกันนะครับ ผมลองเอาเบาลงอีกนิดนึง เห็นไหมครับ ง่ายมาก แล้วก็ แล้วในกรณีที่เราอยากจะให้บางช่วงมีลูกเล่นที่สลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เราก็เปลี่ยน resolution ของโน้ตหรือว่า grid ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยน grid เป็น 32 นะครับ แล้วผมก็เพิ่มโน้ตอีกโน้ตหนึ่งเข้าไป ทำให้ ลักษณะของลูปตรงนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ผมเติมบางที่ให้เรา นะครับ แล้วก็ โน้ตตรงนี้ ผมย้อนกลับมาเป็น 16 นะครับ โอเค ก็พบว่านะครับเราได้ลูปที่เป็น จาก Sitala เข้ามาแล้วนะครับ ที่เป็น 808 นะครับ Sitala 808 ตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าในกรณีต่อไปนะครับของ Sitala เนี่ยมีลูกเล่นที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เราเห็นนะครับ ก็คือ Sitala นี้นอกจากจะมี เสียง 808 มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Sitala ยังสามารถที่จะ นำเสียงจากข้างนอกเข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นในเทปก่อนหน้านี้ที่ผมมีเสียงตะโพนนะครับในเทป Dragonfly Reverb นะครับ รอบนี้ก็ผมจะลองให้เราดูใหม่นะครับขั้นตอนเหมือนเดิมเลยครับ คลิกขวาตรงที่ว่างๆ Insert Virtual Instrument on New Track นะครับ แล้วก็ใส่ Sitala เข้าไป แล้วก็กดโอเค นะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่เอา Output นะครับ เป็น No เหมือนเดิม แล้วก็ ผมนำเอาเสียงของตะโพนใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ ใน track ของผมนะครับ ชื่อว่าตะโพน แล้วเราจะเจอว่ามันมีเสียงตะโพน โอเค ถ้าเราไม่อยากได้แบบนี้เราอยากจะสร้างใหม่เราทำอย่างไรนะครับ ก็ผมสร้างไปที่ new kit นะครับ ไปที่ new kit ของ Sitala สร้างไปที่ new kit ผมก็สั่ง change kit นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราโหลด sample นะครับ โหลด sample ได้ 2 วิธีเราจะกดโหลดที่นี่ก็ได้ ซึ่งมันจะเข้ามาตัว Windows Explorer นะครับ ให้เราหานะครับ ผมเข้าไปหาใน sample ของผมนะ ผมลืมผมมีตะโพนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับ ผมก็เริ่มใส่ตะโพนเข้าไป นะครับ เริ่มจากเสียงเท่ง นะครับ ผมก็ได้เสียงเท่ง แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะไปที่ ข้างนอกเลยนะครับ ลองทดสอบดู แล้วผมไปที่เดียวกันนะครับ ไป third party sample ข้างนอกผมมีตะโพนอยู่แล้วนะครับ ผมเลือกเท่งมาอีกลูกหนึ่งโยนเข้าไป มีกรอบสีฟ้าขึ้นใน Sitala แล้วก็ นะครับ ไปต่อนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมใส่ถะเข้าไป อันนี้คือถะนะครับ ต้องขอบคุณsample จากวงกอไผ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีปะนะครับอยู่ที่นี่ ผมใส่ปะเข้าไปที่นี่ ก็จะพบว่าเรามี แล้วถ้าเกิดผม record ในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ใส่ input quantize เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ผมสั่ง MIDI keyboard ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ผมลองบันทึกเข้าไปนะครับ อย่าลืมว่าเลือกเป็น MIDI overdub replace และเป็น overdub นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด record คราวนี้ผมก็จะเติมเสียงอื่นนะครับ อย่างเช่นเสียงตุ๊บนะครับ ตุ๊บ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโน้ต B นะครับ โอเค ผมก็จะ overdub ลงไปในนี้ กด record นะครับ โอเค ก็จะพบว่าผมมีโน้ตตะโพนอยู่ในนี้แล้ว ผสมกับโน้ตของ808 นะครับ นั่นคือการบันทึกบน Sitala นะครับ จากนั้นเราจะพบว่าบน Sitala เราดูนิดนึงนะครับ เสียงตะโพนของเรา เราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเราจะเห็นว่าเราเปลี่ยน volume ได้นะครับ เราเปลี่ยน volume ได้ความดังของมันนะครับ เราเปลี่ยน tuning ได้นะครับ ซึ่งเราน่ารักมากนะครับ tuning เนี่ยพอทำเสร็จแล้วเราจะเจอว่าเขามีระบบ send ให้เรานะฮะ แล้วก็เห็น frequency ที่มันลงไปในกรอบ frequency ทันทีนะครับ เป็นผมว่าน่ารักมากอันนี้นะครับ ว่าเรากำลังให้ตัวตะโพนของเราเนี่ยอยู่ใน frequency เท่าไหร่ ในกรณีที่ผมอยากจะให้อยู่ใน frequency ที่ 100 ก็เป็นไปได้นะครับ ที่เท่ง อันนี้ผมก็ลงไปที่ 100 เหมือนกันก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตะกี้ผมมีเสียงตุ๊บ โอเค เสียงนี้ในกรณีนี้เราจะเจอว่ามันอาจจะเบาไปหน่อย ผมอยากจะให้มันดังขึ้น หรือผมอยากจะเปลี่ยน shape ของมัน เราจะเห็นว่าเปลี่ยน shape นี่แปลว่ามันกำลังมีการเปลี่ยน attack หรือว่าหางของมันนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนโทนนะครับ แปลว่าอันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับ EQ นะครับ โทนนะครับผมจะลองขยับ tuning ของเขาไปด้วยนะครับ ให้ไปอยู่ประมาณสักแถวๆนี้แล้วก็ลองจับโทนเข้าไป ดูว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ ได้ซาวของเรานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นอย่างเช่นตัวเท่งเนี่ยอาจจะมี compression ได้ด้วย ใส่ compressor ได้ด้วย ซึ่งดูนะครับเห็นนะฮะ มี curve ให้เห็นชัดๆ แบบนี้เลย น่ารักมากนะครับ แล้วก็ผมขอลดเจ้าตุ๊บตะกี้ลงหน่อยเสียงน่าเกลียดเชียวนะครับ โอเค แล้วก็ตุ๊บนี่ผมจะลอง compress ดูอีกสักนิดหนึ่งว่าเขาทำอะไรกับมันได้ ผสมกันออกมา 2 อันนะครับ นะครับ Sitala อันนี้นะครับมีเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าสามารถจะ set output ได้นะครับข้อหนึ่งก็คือเราจะพบว่ามันมี 16 channel มีแบบ stereo output แล้วก็มี 16 channel output นะครับ one channel per pad นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่ารักมากนะครับทำให้เราสามารถที่จะ output แต่ละ pad ตรงนี้นะครับ ออกไปคนละที่เพื่อจะ process ให้ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะย้อนกลับไปที่ 808 เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเรามี hi-hat เรามี kick เรามี snare ผมอยากจะให้ snare เนี่ยนะครับออกไปอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะไปใส่ Dragonfly Reverb นะครับ คล้ายๆกับคราวที่แล้วที่เราทำแต่เฉพาะ snare อย่างเดียวนะครับ วิธีการก็คือไปที่เมนูสั่ง audio output นะครับ แล้วก็เลือก 16 channel output ตูมเข้าไปแบบนี้นะครับ เขาจะเห็นว่า snare ไม่ไปแล้ว มีแต่เสียงคลิกที่ยังอยู่นะครับ วิธีการที่เราจะให้ snare ไปก็คือต้องเพิ่ม audio track ขึ้นมานะครับ ผมเพิ่ม audio track insert new track เข้าไป insert new track จากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมว่าต้องเอา audio จาก routing audio จาก Sitala 808 หรือ track ที่เราเป็นต้นทางของเรา ไปยัง track ปลายทางนะครับ track ต้นทางของเราคือ Sitala 808 track ปลายทางของเราตรงนี้ผมจะใช้ชื่อว่า snare นะครับ แล้วก็ลากไปจากต้นทางนะครับ ปุ่ม route นะครับ ไปที่ปลายทาง จริงๆ ไปที่ตรงไหนก็ได้ใน track ก็พอใช้ได้นะครับ แต่กันเหนียวนะครับ ก็ไปที่ปุ่ม route แล้วพอปล่อยปุ่ม route เสร็จปุ๊บ อย่าลืมนะครับ ต้องเอา audio channel ต่อไป นี่จะเป็น 1 2 3 4 หรือ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ไปนะครับ มีทั้งหมด 16 นะครับ 16 output นะครับ ก็จะเป็น 32 out ตรงนี้ 32 เป็น 10 32 channel เป็น 16 stereo นะครับ ผมก็จะส่งจาก 1 2 เปลี่ยนจาก 1 2 เป็น 3 4 ต้องมาที่ new channels on sending track แล้วผมเลือก stereo source เป็น 3 4 คราวนี้เราลองแล้วผมก็เปิดทั้งหมดออกนะครับ ปิด MIDI ไม่มีนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ดู จะพบว่า snare โผล่มาใน track snare แล้ว นะครับ ในกรณีนี้ พบต่อไปนะครับว่า Hi-hat ไม่มีนะครับ ผมทำแบบเดิมนะครับ สร้าง track ใหม่ insert new track นะครับ แล้วอันนี้ชื่อว่า hi-hat close hi-hat แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ลากจาก Sitala 808 เข้ามา close hi-hat ตรงนี้ channel ที่ต้องออกไป พอจะเดาได้นะครับ ต้องเปลี่ยนจาก 34 เป็น 56 แล้วครับ นะครับ แล้วก็โอเค ปล่อยออกไปอย่างนี้ MIDI ไม่มีนะครับ MIDI ผมปิดนะครับ แล้วก็ ได้ทุกอันแล้วทั้ง kick snare hi-hat มาทั้ง 3 อันแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ snare ผมก็จะใส่นะครับ Dragonfly Reverb เข้าไป Dragonfly แล้วก็ผมเลือกเอา plate นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเอา plate เข้ามาใส่ใน snare นะครับ เลือกเอา plate มาแล้วก็เลือก เป็น bright plate ก็ได้นะครับ แล้วก็ลอง เพิ่ม level ของ wet ลงไป นะครับ ผม mute นะครับ หรือ bypass เจ้า reverb ดู ตอนนี้ reverb แยกออกไปนะครับ นะครับ แล้วก็ผมโซโล่เฉพาะ hi-hat ไม่มี reverb นะครับ ในขณะที่ snare มี reverb นะครับ นี่คือ Sitala นะครับ Drum Machine ที่เป็น freeware นะครับของ Decompose นะครับ Sitala Decompose ไปโหลดได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์ที่เห็นเลยนะครับ ตอนพิเศษสำหรับ Reaper Thai ในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าจะได้รับความรู้ไปบ้างนะครับ ขอบคุณครับ